ฝากถึงแฟนคลับของของแอนนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อยนำนะครับ สนับสนุนด้วยนะครับ อย่าลืมขอแฟนคลับแอนมากดติดตามบอยศิริชัยนำแน่
หนูต้องขอ ต้องขอแฟนคลับใจเกินร้อยคือกัน
ครับ
นะคะ ติดตามเพราะติดตามเบิดนั่นล่ะ
เอ
แม่น
อ YouTube เท่าใดเรา
ตอนนี้แปดหมื่นสองแล้วค่ะ
อ่าแซงเสย
แอนบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยบ่อย เพราะว่าคันมางานคือแบบว่า แต่ก่อนมีน้องมาช่วย แต่ตอนนี้น้องไม่สบายอะค่ะ
ครับ
แอนเลยต้องเฮ็ดเองบัดนี้เฮา เฮาเฮาเน้นคันคันสอดแจ้งนี่โอ้ยแล้วเลย
ทำนี้ก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวไปให้กำลังใจพี่โจ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ เอ่อให้กำลังใจมาโดยตลอดเลยนะคะ นี่มีโอกาสคันอ้ายบ่มาหาก็บ่ได้ไปหาเด้ เสื้อคู่อีก
ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงคนคงไหลลงยาวยาวอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวแล้วแล้วไปแง่สาวไทย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า